ต้อง ทำอันนี้ก่อน
มาเป็นวันที่สองแล้วน้องอ้อ มาดูผลงาน อะไรนะ
ผลงานที่เราทำยาฆ่าหญ้า
ผลงานยาฆ่าหญ้าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ว่าจะได้ผลหรือเปล่า
เออ <laughs> บ้านเราทำไม่ได้หรอกงบสูง
ใช่เนาะ
อืม
ใช้งบสูง
บ้านเราซื้อเอาเลยมีขายเพียบ
หมู ถั่วสดๆจากบ้านอาของพลอยพี่
อ๋อพี่พลอยเหรอ่ะ
เดี๋ยวค่ะ
โอ้เฮ้ยปลานี่สวยนะนี่แพงก็ดู
ปลาเดียวมันก็เท่าไหร่นะ
น่าจะแพงนะ เจ็ดนุ่น
เดี๋ยวค่ะ
โอ้โหเห็นถึงว่าเนื้อมันสวย เนื้อมันดูนี่
ไอ้พลอยนี่มันมันมันดีพี่
เนื้อมันแบบ สวย
มันที่ฉันระวังเลยนะแป้งนะแป้ง
อืม
เขาเรียกหนู
<laughs> น้ำส้มสำหรับยาฆ่าหญ้าวันนี้ หญ้าหมดวัดแน่ <laughs>
ผมต้องรีบกลับ
เขาเรียกว่าผักอะไรนะ
ไม่ทราบ
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเป็นรูปใบโพนะ
อืมเอาไว้กินกับส้มตำพอดีเลย
ถวายหลวงพี่
อ้อไปกินด้วยนะ
ก็ก่อนกลับบ้านนะคะ
อืม ฝีมือเขาตำเครื่องปรุงก่อนใช่ไหม สูตรศรีสะเกษ
โอ้ยอีกแล้ว
<laughs>
มันมีชื่อศรีสะเกษใน ยูทูบ
สูตรศรีสะเกษ ศรีสะเกษกันเอง
เดี๋ยวลองอบดูหรือพี่
อ๋อลองอบดูเมนู
เมนูเห็ดพี่
อ๋อเห็ดอบอ๋อ อบลมร้อน
อบลมร้อน
อืม ไงรสชาติ อีสานพอไหม
เกือบแล้วพี่
ขาย
ไม่พอเหลือนิดเดียวไม่พอหรอกพี่
โอ้ แต่ว่ายังไม่เด็ดพอต้องใส่ปลาร้าเพิ่มอีก หอม สีสีสีสันใช้ได้เอาไม่ไม่แบ่งให้โยมบ้างอะ
ไม่มีใครกินปลาร้า
เหรออ๋อน้องอ้อไง อ้อก็แบ่งไว้ตำใส่นี่ เออแบ่งไว้ตำใส่นี่เออ
ไม่หนูหนูมี
แบ่งไว้ตำใส่ไงผสมกันไงกินไง เชิญชวนทุกท่านมากินส้มตำศรีสะเกษ ผักกินกับส้มตำ
จากสวนหลวงพี่แจ้
จากสวนสดๆ
พี่แจ้เป็นผู้ดูแล
<laughs> ถวายเพลพระเสร็จก็
เก็บกวาด
เก็บกวาดล้างจงล้างจานถู
บ้า
ถูห้องครัว ให้สะอาด ห้องครัววัดนี้สะอาดตลอด ใช่ไหม ถึงแม้จะทำครัวกัน เยอะมากในแต่ละวันแต่ว่าก็สะอาด โดยฝีมือ
สาธุชน
<laughs> น้องอ้อขาประจำ อืม
เดี๋ยวถูอีกรอบ
เออดูอีกรอบนึง
สองรอบ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ประเทศเบลเยียมนะคะ วันนี้เราก็จะมาติดตามผลงาน ที่เราได้ทำยาฆ่าหญ้าสูตรธรรมชาติจากเมื่อวานก็จะมีสามอย่างนะคะ มีมีเกลือ มีน้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำส้มสายชู
อืม
สามอย่างผสมรวมกัน แล้วก็ เอามาฉีด เมื่อวานได้ฉีดแล้ว วันนี้เรามาดูผลงานนะคะ
เออติดตามผลงาน
ว่ายามันตายไหม ดูนะคะ
อ่ะ
โอ้เนี่ยตามทางเดินเนี่ยฉีดเมื่อวานนะคะ
นี่
เนี่ยได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะ เป็นสูตร ธรรมชาติไม่มีสารเคมี
ดูใกล้ๆสิมันตายจริงไหม
อ่ะ
ลองนั่งดูสิ ลองเอามือจับดูสิมันตายจริงไหม
โอ้เหี่ยวเลยอะ
อืม
แต่มันจะถอน
เมื่อวานนี้
เหี่ยวเลย
มันเห็นผลเร็วไหมเมื่อวานนี้ฉีดประมาณครึ่งชั่วโมงก็เห็นผลแล้วใช่ไหม
ค่ะ รู้สึกว่ามันเฉาแล้วก็
มันย่อยไปเลย
เหี่ยวเลย
ยุ่ยไปเลย แสดงว่าสูตรนี้
ใช้ได้ผล
ใช้ได้ผลตายแน่นอนนุ่น เรียบเป็นทางยาวเลย
ตายเรียบเลย
นี่เลย เดี๋ยววันนี้น้องอ้อก็จะมา ฉีดที่เหลืออีกในเมื่อมันพิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้เนาะ
ค่ะเราก็ทำเพิ่มอีก
เอออ้อก็จะมาฉีดที่ที่เหลือ
ค่ะ
โดย แฟนอ้อก็บริจาคน้ำส้ม น้ำส้มอะไรน้ำส้มสายชูมาสี่ขวด
สายชู
เขาไปซื้อมาให้เราก็จะ ทำถนนของเราให้มันสะอาดเนาะนี่เพราะว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ขุดออกนี่ยากเนาะ
ไม่ยากเราเอาอะไรมาแซะนิดนึง
เออ เออ แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้มันตายก่อนมันก็ง่ายไง
อ๋อถ้าเรา อ๋อ ค่ะ
ไป เห็นผลแล้วล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs>
เริ่มใหม่เลยไป
ค่ะ อ่าตอนนี้เราก็จะมาทำสูตรเหมือนเมื่อวานนะคะก็จะมีเกลือเดี๋ยวเราจะเท
เกลืออะไร
เกลือที่ใช้ล้างจานนะคะ
อ่าเป็นเม็ดๆนะเนาะอ่า
เป็นเม็ดใหญ่ๆอะค่ะ
ใส่อ่าใส่เกลือไป
เราเราก็จะผสมเกลือ แต่เกลือเกลือจะละลายยากนิดนึงเราก็ไปบดก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ เติมน้ำยาค่ะ
เออ
น้ำยาล้างจานค่ะ
นี่ล้างจานเข้าไป วันนี้เราจะฉีดเยอะไหม นี่นะที่เหลือเยอะเลยเนาะ ตามถนนน่ะ
ค่ะ
เยอะเลยนะ
ค่ะ
เออตามถนนหลายๆที่อ่ะ แล้วก็เราต้องใส่น้ำส้มสายชูอีกไหม สักหนึ่งหนึ่งขวด
ใส่อีกใช่ไหมคะ
เออเพราะว่าเราฉีดเยอะ
ได้เลยค่ะ
กะว่า กะว่าจะฉีดทั้งทั้งวัดเลยวันนี้ ระวัง สำหรับ ที่ เมืองไทยอาจจะบอกว่ามันเปลืองตังอะไรประมาณนี้แต่ว่าที่นี่เขาไม่มี
ไม่มียาฆ่าหญ้าขายค่ะ
เออเราก็ต้องทำขึ้นมาสูตรขึ้นมาเอง อาจจะเปลืองหน่อยแต่ว่ามันก็
แต่ว่าได้ผลค่ะ
เออได้ผล
แล้วก็ไม่มีสารเคมี
เออใช่
ก็ปลอดภัยเลยค่ะ
ก็พิสูจน์มาแล้วหลายครั้งเนาะว่ามัน ตายเกลี้ยง <laughs> ตายเรียบนะ
พอพอแล้วมั้งค่ะ
เออ ใส่อีกนิดนึง
พอแล้วมั้ง
โอเค สงสัยคิดว่า น้ำยาล้างจานคงไว้เคลือบใบมันมั้งเนาะ เคลือบใบไม่ให้มันคล้ายๆกับว่าให้ น้ำยาพวกน้ำส้มสายชูพวกเกลือให้มันเกาะแน่นๆอ่ะมันก็จะตายง่าย
ค่ะ
อ่ะเริ่มต้นเลยสูตรของฝรั่งเขา
ก็เป็น ตรงนี้
ปรับหัวฉีด
เป็นฝรั่งที่อายุเยอะๆรุ่นปู่รุ่นตาเขา
เออปรับหัวฉีด ให้มันฟุ้งๆนิดหน่อย เออ
สืบทอดกันนั่นแหละ
เหมือนเราลดบัวลดน้ำเลยค่ะ
รับรองตายเกลี้ยง
เติมน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะมีสี
<laughs>
ตายเรียบ
แบบนี้
เออหญ้านี้มันตายเราทดลองไปฉีดหญ้าหนามดูไหม
กลิ่นแรงมาก
หญ้าที่
เนี่ย
หญ้าหมามุ้ยอ่ะ
ตำแย เออหมามุ้ย
ไปดมไปดม
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ได้
ลองดูไหม
แม่หมุน
ได้
อืม
อืมถ้ามันตายนี่โอ้โหเป็นข่าวดีของชาวโลกเลย
หมามุ้ย
เพราะว่าหญ้านั้นมันกำจัดยากมากเลย ขนาดไปซื้อหญ้าแบบ บีโอฆ่ามันในตรงนี้เขาทำขายอะนะ
ยังไม่ตาย
ไม่ตายเออ เราลองสูตรนี้ดูสิมันจะตายไหม
หมดเนี่ย
นี่แหละถนนของเราจะสวยงาม ไว้ให้เด็กฝรั่งมานอนกลิ้งเล่น ครับ <laughs> เอา ฉีดไปเรื่อยๆ ถ้า ว้าว โอ้ หน้าอาคารหน้าวัดของเราจะสวยงามเพราะว่า น้องอ้อทำ ฉีดไปได้เยอะแล้ว <laughs>
วักเลย วักวัก
อ่ะฉีดไปอีก
โอ้
นี่อันนี้แรงดี
อันนี้แรงมากเลย
อืม
เพราะว่าเราเพิ่งเติม
อืม
Seeker on the track.
ไม่เราเอาด้านหน้าให้มันเสร็จก่อน ตรงนู้นค่อย ถ้ามันเหลือค่อยทำไปเรื่อยๆ เอา อันเนี้ย ด้านหน้าแล้วก็ตรงนั้นอืม อันนี้เปรียบเทียบกับที่ฉีดเสร็จแล้ว อันนี้ ฉีดเสร็จแล้วเมื่อวาน โอ้โห ย่อยเลย
ตายเรียบ
ตาเรียบ วันนี้น้องอ้อฉีดใหม่ ใกล้จะมา ถึงจุดบรรจบแล้ว
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเราผสมอีก
อืม
ผสมทำหมามุ้ย
หน้า
ยา
เลยต่อไปตรงนี้จะสะอาด จะไม่มีหญ้ามารบกวน นี่หญ้าพวกนี้ หายไปเลย ด้วยฝีมือ อืม โอ้
ชุ่มให้ชุ่ม
อืม ตายถึงราก <laughs> ตายถึงรากถึงโคน ถึงโคนแน่นอน นิดๆหน่อยๆตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่อ้อตรงนี้ ด้านหน้าเลย
ระวังโดนใบองุ่น
อืม
หลังจากที่ที่เราอ่ะฉีด ฉีดหญ้าแล้วนะคะ เราจะมาลองใช้กับ กับตำแย อันนี้คือตำแยนะคะ เราจะลองว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ถ้าได้ผลเราก็จะจะทำอีก อันนี้คือ
คันมากเลย
อันนี้คันแล้วก็แสบ แสบร้อนผิว
Mama, Canada.
โอเค
อ้อโดนแล้ว
ค่ะ คัน แสบ แสบร้อนผิว
เนี่ย